เพียงแต่ว่าเวลาไปช่องไหนเนี่ยมันมีคนไปดักตีหัวตลอดไงเอาเงินดิจิทัลไปแจกคนละหมื่นแล้วคนเอาเงินดิจิทัลเนี่ยไปซื้อแล้วมันจะเกิดการหมุนของเงินถ้าจ่ายเงิน500,000 ล้านเนี่ยมันก็ประมาณ500 ล้านถึง 1,000 ล้านมันไม่มีผลทาง เศรษฐกิจใดๆเลยเมื่อตัวทวีคูณทางการคลังไม่ทำหน้าที่ ร้านค้าก็ซื้อของเจ้าสัวเงินจากร้านค้าก็ไหลไปที่เจ้าสัวเลย
อืม
รอบเดียวจบ ที่ หล่อเลี้ยงความนิยมเฉยๆ มันเป็นการเล่นละคร
มันเป็นไปได้ไหมเขาอาจจะกำลังหาทางลงว่ามันเป็นไปไม่ได้
หาทางลงหรือไม่ เราก็ยังมองไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
เขาก็พยายามจะดันหน้า
ครับ
เพราะว่าถ้าเรื่องนี้ทำได้นะ มันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือทางการเมืองของเขากลับมาอีก แต่ถ้าเขาไม่ทำเรื่องนี้ มันคือจุดจบทางการเมืองของเขา เพราะมันไม่มีอะไรที่จะมายืนยันเหมือนที่ผมบอกตอนแรกไง กว่าจะตั้งรัฐบาลได้เนี่ย ทั้งกลายเป็นคนทรยศทั้งกลายเป็นคนตบัดสัตว์คนไม่รักษาคำพูดสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และยังมา ทำไม่ได้อีกตามที่ตัวเองให้สัญญาไว้ในเรื่องนโยบายนี่มันขนมจีนผสมน้ำยาไงมันผสมกันก็มามันก็สุดเลย
ผมว่าพอฟังดูคือไอ้
ทีนี้เขาจึงต้องพยายามดันไง
ครับ
คือยังไงก็ตามต้องพยายามดันนโยบายนี้ให้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่นะเพียงแต่ว่าเวลาไปช่องไหนเนี่ย มันมีคนไปดักตีหัวตลอดไง
ถูกครับ
แต่ว่าไอ้คนดักตีหัวก็ไม่ได้ตีเพื่อทำร้ายนะตีเพื่อเตือนสติว่าเฮ้ยเดินไปไม่ได้นะข้างหน้าเป็นเหวเช่น กรณีนักวิชาการเขาบอกว่า จะมาอ้างเหตุว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะให้เศรษฐกิจมันฟื้นซึ่งมันก็ไม่ใช่ ตัวเลขที่เขาเอามา อัตราการบริโภคส่วนบุคคลสูงสุดในรอบ 20 ปี
อืมใช่ครับ
7% กว่าๆแล้วก็ตลอดปีนี้ก็คือ
ใช่ครับ
6.1% ปีหน้านี่ยังลดกว่านี้นะ
ครับ
ยังเหลือ 4.8 เพราะนั้นมันไม่รู้จะกระตุ้นอะไร
อืม
คนใช้จ่ายเงินสูงสุดในรอบ 20 ปี เมื่อไตรมาสที่2เมษาพฤษภามิถุนาที่ผ่านมา นี่ฮะเขาดักไว้แล้วถ้าจะบอกว่า ถ้าเอาเงินดิจิตอลไปแจก
ครับ
เอาเงินดิจิตอลไปแจกคนละหมื่นแล้วคนเอาเงิน ดิจิทัลเนี่ย ไปซื้อแล้วมันจะเกิดการหมุนของเงินรอบที่1รอบที่2รอบที่3แล้วเขาจะเก็บภาษีได้น้อยที่สุดก็คือ100,000 ล้านบาทอาจจะถึง200,000 ล้านเพราะคนก็ ใช้เงินหมุนไปหมุนไปหมุนไป เขาพูดอย่างนี้นะ แต่เขาก็มีนักวิชาการเอามาบอกอีกว่า ไอ้ตัวทวีคูณที่คุณว่าเนี่ยตัวทวีคูณการคลังเนี่ยมันไม่ได้หมุนอย่างนั้น
ครับ
และประกอบกับที่ ท่านรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ครับผม
สิริกัญญาซึ่งไปเอาผลการวิจัยในการทำโครงการนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ย
ครับ
การจ่ายเงินโดยตรงให้กับประชาชน มันกระตุ้นตัวทวีคูณได้เพียงแค่ 0.1 ถึง 0.2 ครึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลย นั่นหมายความว่าอะไรถ้าจ่ายเงินไป100,000 ล้าน 1% ของ 100,000 คือ
ครับ
1,000 ใช่ไหม ร้อยพันเป็น 100,000 หรือร้อยหมื่นเป็น 100,000
มันน้อยมากเลยนะ
1,000 ก็คือร้อยพันเป็น 100,000 แต่ถ้า
ครับ
0.11% คือ 1,000 ล้านถ้า 0.1 เท่าไหร่ก็คือ
ลงไปอีก ใช่ครับ
100 จ่ายเงิน100,000 ล้าน เกิดการเพิ่มปริมาณคือตัวทวีคูณให้เงินมันเพิ่มขึ้น แค่100 ล้าน ไม่เกิน200 ล้านบาท นี่จ่ายเงินไป100,000 ล้านนะถ้าจ่ายเงิน500,000 ล้านเนี่ยมันก็ประมาณ500 ล้านถึง 1,000 ล้าน
อือหือ
เห็นไหมครับ มันไม่มีผลทาง เศรษฐกิจ ใดๆเลยเมื่อตัวทวีคูณทางการคลังไม่ทำหน้าที่ ตามที่เขาปรารถนาหนึ่ง เก็บภาษีก็ไม่ได้
ครับ
เก็บได้แต่แวดครั้งเดียว
ครับ
สอง เงินก็ไม่หมุนเพราะเงินจ่ายไปแล้วให้กับประชาชนดิจิทัลประชาชนไปจ่ายที่ ร้านค้า
ครับ
ร้านค้าก็ซื้อของเจ้าสัวเงินจากร้านค้าก็ไหลไปที่เจ้าสัวเลย
อืม
รอบเดียวจบ แล้วในความเป็นจริงคุณเพชร